ช่วงนี้เขามีดราม่าเรื่อง coaching เรื่องไลฟ์โค้ชที่ประเทศไทยแล้วก็ต่างประเทศเองนะคะ แล้วทีเนี้ยแต่ก็เลยอยากจะหยิบเรื่องนี้มาพูด เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่สำคัญมาก เพราะว่ามันมีเกินเมือง แล้วทีนี้เราจะรู้ได้ไงว่า coaching มันคืออะไร แล้วเราจะได้ผลดีแล้วก็ผลเสียอะไรจากการโค้ชแล้วเราสมควรจะไป โค้ชให้ใครไหม เราสมควรที่จะไปรับการโค้ชจากใครไหมนะคะ วันนี้แต่เอามาเล่าให้ฟังเอาจากความรู้ที่แต่มีแต่อยู่ในวงการนี้มันนานแล้วแหละ แต่แต้มแค่ไม่ออกมาโค้ชเฉยๆและแต้มก็ไม่กล้าพูด เรียกตัวเองว่าโค้ชและไม่กล้าเรียกตัวเองว่าครูนะคะ วันนี้จะเอาทั้งหลักวิชาการแล้วก็หลักความเป็นจริง แล้วก็หลักของวิทยาศาสตร์ศิลปะ จิตวิทยาการตลาดอะไรมาเล่าให้ฟังอาจจะยาวหน่อยนะคะ แต่ไปฟังกันค่ะ คลิปนี้ได้ประโยชน์มากและอยากให้ทุกคนฟัง ค่ะคำว่า coaching เนี่ยที่จริง มันมีมานานแล้วนะคะ มาจากคำ มาตั้งแต่ปี 1830 นะคะ 1830 จาก มหาวิทยาลัยออกฟอร์ด แล้วทีนี้คำว่า coaching เนี่ยมันคืออะไรคำว่า coaching เนี่ยหมายถึงว่าการคนที่มีประสบการณ์ มีความรู้มี อะไรมามีความรู้มีประสบการณ์มาก่อนเนี่ยไปช่วยให้คนที่เขาต้องการ จากจุด A นะคะจากจุดที่เขาเป็นอยู่ไปจุด B จากจุดที่เขาอยากเป็น คือไปให้ความรู้ไป train ไปเหมือนไปช่วยเขานั่นแหละ ก็ไปช่วยนะคะ เป็นคนที่ซึ่งคำว่าไอ้คนที่เราช่วยเนี่ยเขาเรียกว่า coachee เนาะ แต่คนที่ไปช่วยเป็นโค้ชก็คือโค้ชเนี่ยแหละนะคือการช่วยคนจากประสบการณ์ที่ตัวเองมี แล้วไปช่วย คนนั้นไปให้อยู่ในจุดที่เขาต้องการ ส่วนใหญ่แต่ดั้งแต่เดิมเนี่ยมันจะมาจากการที่ ใช้ในวงการกีฬาเนาะกีฬาอย่างเป็นโค้ชนักฟุตบอลโค้ชอะไรพวกเนี้ยนะ แต่ทีเนี้ยคนเอามาใช้ใน เรื่องแบบ ธุรกิจเรื่องการเป็นโค้ชเนี่ยมากขึ้นแล้วมันมีมานานแล้วนะก็อย่างที่บอกมีมาตั้งนานแล้ว แต่ว่า ในไทยนะเท่าที่แต้มอยู่ในสายนี้แต้มอยู่ในสายพัฒนาตัวเองเนี่ยมาตั้งแต่แต้มเรียนมหาวิทยาลัย แล้วแต่คนที่นำเข้ามาในประเทศไทยเลย แล้วก็ดังโด่งดังมากเลย คือครูอ้อยนะคะครูอ้อยนิธินาถอะไรครูอ้อยนั่นแหละนะ แต่ก็จำชื่อยาวคนที่เขียนหนังสือเข็มทิศชีวิตนั่นแหละครับ ที่ว่าดังคือคนอาจจะมีมานานกว่านั้น แต่คนที่สองที่มาดังๆ ก็คืออาจารย์บัณฑิตนะคะอาจารย์บัณฑิตอึ้งรังสี แล้ว แต่เขาก็อยู่ในเชิงให้คำปรึกษา แต่ในครูอ้อยเนี่ยจะออกเชิง coaching มากกว่า แต่ คุณอาจารย์บัณฑิตเนี่ยก็จะออกมาเป็นในให้ข้อมูลนะคะให้ข้อมูลเป็นเหมือนเขาเรียกว่าภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า information broker นะคะก็เอาเรื่องเอาข้อมูลนี่แหละอาจารย์บัณฑิตก็เอาข้อมูลจากภาษาอังกฤษที่แกเรียนมาอะไรเงี้ยแต่ก็ปั้นตัวเองด้วยการจะเอาข้อมูลนั้นจากภาษาอังกฤษนั้นมาแชร์ให้เป็นคน ให้เป็นภาษาไทยแกก็เขียนมาเป็นหนังสือแกทำเป็นคอร์สออนไลน์ทำเป็น audio book อะไรเงี้ยแล้วจนคนไปติดตามกันเยอะแต่ก็ติดตามแกมาตั้งแต่แรกๆตั้งแต่เข้ามาในเมืองไทยใหม่ๆเลยนะคะ แล้วก็ไปเรียนตัวต่อตัวกับแกด้วยนะคะตอนนั้นคอร์สแกยังไม่แพงขนาดนี้ตอนนั้นไปเรียนให้ประมาณ 4,500 ช่วงที่แต้มเรียน ทำงานเรือสำราญอยู่แล้วว่างๆแต่ก็ไม่รู้จะทำอะไรแต่ก็เลยไปพัฒนาตัวเองก็เลยไปฟังนะถามมันช่วยอะไรได้ไหมคือช่วยให้เราเห็นแนวทาง นั่นแหละนะแต่การ coaching เนี่ย มันคือพูดง่ายๆว่า เขาแต่ละคนเนี่ยมีการโค้ช ตามบุคลิกของตัวเองนะคะซึ่งส่วนใหญ่นั้นอ่ะมันเกี่ยวข้องกับหลักจิตวิทยาแล้วก็ การตลาดด้วยหลายคือคนที่จะมาเป็นโค้ชเนี่ย บางคน ส่วนใหญ่ในอเมริกาคือจะต้อง ไปโค้ชสุ่มสี่สุ่มห้าก็ไม่ได้เขาก็ต้องไปเรียนบริษัทที่เขาเปิด coaching ให้นะคะเพราะมันต้องเรียนจิตวิทยาของคนที่เราจะไปโค้ชด้วยแล้วก็ต้องไปคือต้องใช้ คือพูดง่ายๆมันคือการสอนนั่นแหละ ไปทำยังไงเราต้องใช้ หลักไหนช่วยให้คนที่ เราโค้ชด้วยเนี่ย มันก้าวไปในจุดที่เขาเป็นจากบุคลิกของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันประมาณนั้นแต่ coaching ส่วนใหญ่นะจะเป็นแบบ coaching one on one ในอเมริกานะคะแต่ว่าหลังๆมาก็จะเป็นแบบเพราะว่ามันมีออนไลน์เข้ามามันก็เลยเป็นการ coaching แบบรวมใช้อินเทอร์เน็ตแล้วก็บางคนนี่ก็คือทำคอร์สออนไลน์ยิง ad ไปเจอเป็นนู่นนี่นี่คือครั้งเดียวเติบโตรวยไวนะคะพูดง่ายๆอาชีพนี้ถ้าใครแบบทำจริงๆจังก็รวยไว มากๆนั่นแหละ แต่ ทีเนี้ยคนเอามาใช้ผิด ตรงไหนตรงที่ว่า เขาใช้หลักการ จิตวิทยาแล้วก็การตลาดคือการ ภาษาอังกฤษการตลาดในจุดนี้คือการตั้ง position ของตัวเองคือตั้งว่าตัวเองนะอยู่ จะโค้ชไปในสไตล์ไหนนะคะอย่างครูอ้อยก็จะออกแนว การตลาดหลักการตลาดของครูอ้อยก็จะออกแนวพลัง ดึงดูดพลังมองโลก positive พลัง นู่นอันนี้นั่นไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะแบบ และคนอื่นก็ตามมาแนวสายจิตพลังอะไรก็ว่าไปนะคะมันก็ทำให้คนเขารู้สึกดีแล้วก็มีกำลังใจมีอะไรก็ว่าไปนะล่ะส่วนรับแต้มชอบไหมแต้มเองก็ ฟังหูไว้หูแต่มันก็ดีแต่มันก็ทำให้มีช่วงหนึ่งที่ดาวๆก็รู้สึกดีขึ้นมานะคะแต่ว่าจะต้องไปจ่ายคอร์สแบบแพงๆแบบแพงขนาดแบบ นั้นแบบหลักแสนหลักล้านอะไรอย่างเงี้ยก็ทำไหมไม่ตามไม่ทำแต่ไม่ทำแต่ไม่เอานะแต่ว่า แต่ทีเนี้ยอย่างอาจารย์บัณฑิตอย่างเงี้ยแกก็จะ อยู่ในแบบ positioning ของแกตำแหน่งของแกก็จะอยู่ในเชิงเล่า เคล็ดลับจากตัวนี้5วิธีคิดแบบนี้5วิธีคิดแบบนั้น7วิธีโน่นอันนี้นี่คือการหลักการ positioning ของแกคือเอาเป็น information broker คือเอาความรู้จากตัวนั้นมาถ่ายทอดเป็นในสไตล์ของตัวเอง แล้วก็นั่นคือของอาจารย์ บัณฑิตแต่ทีนี้มาเรื่องของผู้กองเบนซ์นะคะของผู้กองเบนซ์เนี่ยแต่มันเป็นลูกศิษย์ผู้กองเบนซ์ต้องเข้าใจนะแต่ที่นี่แต่ไม่ได้ มาปกป้องผู้กองหรือว่าจะมาพูดให้ตัวเองได้ดูดีหรืออะไรก็แล้วแต่เอาตามหลักที่แต่วิเคราะห์แล้วกันนะผู้กองเบนซ์เนี่ย positioning ตามการตลาดของผู้กองเบนซ์คือผู้กองเบนซ์ออกตัวมาแนวดุดันนะคะ positioning ของผู้กองคือดุดันมาแรงมาแบบอาจจะพูดด่าแรงๆคือกระตุ้นแรงๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะนี่คือสไตล์ของผู้กองเบนซ์นะแล้วทำไมว่าผู้กองถึงลาออกจากผู้กองแล้วทำไมไม่ยังใช้ชื่อผู้กองอยู่เพราะมันคือเขาเป็นการตลาดให้คนจำเขาในชื่อผู้กองผู้กองผู้กองนั่นแหละนะคะคือเขาว่าผู้กองแต่ทีเนี้ยทำไมมันเกิดดราม่าเกิดดราม่าก็เพราะว่าช่วงนี้มันมีโควิดเนาะหลายคนเนี่ย ไม่ใช่หลายคนประชากรส่วนใหญ่ของโลกเนี่ยคือตกงานประชากรส่วนใหญ่คือต้องอยู่ในบ้านแล้วเกิดความบางคนก็เครียดบางคนก็ซึมเศร้าบางคนก็เกิดอะไรหลายๆอย่างมันรุมเร้า แต่ในสายทางโค้ชเองเนี่ยนะคะ แต่อยู่ในสายโค้ชแต่เรียนรู้จากพวกนี้บางครั้งแต่ก็ดูคือแต่ส่วนใหญ่แต่ได้ข้อมูลแบบดูใน YouTube บ้างดูอะไรเขายิงแอดมาหาแต้มบ้างอะไรเงี้ยแต้มเคยคิดอยากจะเป็นโค้ชด้วยซ้ำแต่แต้มมาดูแล้วว่ามันไม่ใช่ กับไม่ใช่กับตัวเองนะแต้มจะอธิบายสุดท้ายทำไมแต้มมันเรียกว่าตัวเองไม่ใช่นะคะ ก็เพราะว่า คนในกลุ่มนี้นะคะกลุ่มโค้ชเนี่ยเขาจะบอกว่าช่วงนี้เป็นช่วงสำคัญมากๆเลยที่เธอจะต้องออกมาช่วยคน จากความรู้ที่เธอมีนะคะจากความสามารถที่เธอมี มาให้คนแชร์แสดงความ ว่าเขาจะทำยังไงถึงจะหาเงินออนไลน์ได้โน่นนี่นี่แต้มเองก็ยังเปิดช่องอีกช่องนึงเลยเพื่อที่จะมาสอนมาแชร์ความรู้ว่าจะอยากจะสอนด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะว่าต้องหาเงินออนไลน์ต้องทำอะไรอะไรยังไงแต่ทั้งนี้ทั้งนั้น มันขึ้นอยู่การ coaching เนี่ยนะคะจะบอกว่าเราเนี่ยจะไปโค้ชเนี่ยหรือจะไปการไปเรียนจากคุณครูก็แล้วแต่มันเป็นเรื่องของ 50-50 คือ 50-50 คุณครูสามารถหรือโค้ชเนี่ยสามารถให้เราได้ 50 แต่อีก 50 นั้นคือเป็นฝั่งของนักเรียนนะคะ ต่อให้คุณครูหรือว่าอะไรแบบเก่งขนาดไหนให้มาสักแบบ ให้มาประมาณ แบบ 60-70 แต่ถ้านักเรียนไม่ 30 ที่เหลือนักเรียนไม่ทำเนี่ยมันก็แทบจะแบบชีวิตไม่เปลี่ยนนะคะนี่คือการหลักเอามาใช้กับการ coaching เนาะ แล้วเรื่องดราม่าเนี่ยมันเกิดเพราะว่าอย่าง J.K. Rowling นะคะ ใครไม่รู้จัก J.K. Rowling ก็ คือ J.K. Rowling นี่คนที่ทำหนังสือคนที่เขียนหนังสือเรื่อง Harry Potter นั่นแหละทำจนมาเป็นหนังแล้วก็ดังแล้วก็ ก่อร่างสร้างตัวจากหนังเรื่องนี้ แต่เขากว่าจะมาทำได้ก็ผ่าน ประสบการณ์ประมาณ 17-18 ปีโดนปฏิเสธกว่าจะมาทำหนังได้เนี่ยก็กว่าจะขายลิขสิทธิ์ได้เนี่ยก็ถือว่า ผ่านอุปสรรคมาเยอะเหมือนกันนะคะ ทีนี้เขาอดทนไม่ไหวกับคนที่ออกมาเป็นโค้ชแล้วก็ มาพูดในเชิงแบบว่า เนี่ยเธอต้องทำอย่างงู้นนะ เธอต้องทำอย่างนี้ เธอต้องทำอย่างนี้ คือแบบว่ามันเชิงไม่ใช่แรงบันดาลใจ แต่มันเชิงในแนวกดดันนะคะ ตอนนี้สภาวะจิตใจของคนเนี่ย มันอยู่ในโหมดของความกลัว ความกังวล ความ เขาเรียกว่าอะไร วันนี้มันก็จะออกในเชิงจิตวิทยานิดนึงนะคะ จิตวิทยาเนี่ยคนเราจะอยู่ใน stage ในระดับของ การเอาตัวรอดก็คือมีความกลัวแล้วเราต้องเอาตัวรอด แล้วถ้าเราเอาตัวรอดจะอยู่ในระดับที่ comfort zone หรืออยู่ในระดับที่เรารู้สึกดีแล้ว เราค่อยจะ ผ่านไปช่วงที่คือมันจะดีขึ้นไปจากต่ำขึ้นไปสูง แต่ว่าตอนนี้โรคร้ายเรื่องโควิดเนี่ยนะคะมันทำให้คนส่วนใหญ่มาอยู่ใน stage 1 stage คือต้องเอาตัวรอด stage ความกลัวนะ แล้ว แต่โค้ชเนี่ย ก็ยังมีอีกหลายแบบโค้ชสามารถให้เป็นแบบแรงบันดาลใจ หรือว่าโค้ชสามารถโค้ชสไตล์แบบว่า push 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 คือแบบว่ากดดันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งก็ไปคิดดูแล้วกันว่าแต่ละคนเนี่ย มีการให้โค้ชการ coaching แบบไหนนะ แต่ส่วนใหญ่เนี่ยตอนนี้มันออกมากดดันกดดันกดดัน นะ JK เนี่ยเขาก็เลยแบบโอ้ไม่ไหวเขาก็เลยออกมาเป็นสื่อออกมาพูดให้เอาไปแฮชแท็กไปทำอะไรโพสต์ใน Twitter ของเขาบอกว่า คนที่มา ทำไมพวกโค้ชเนี่ยมา อะไรกันนะกันนะทำไม คือช่วงนี้มันเป็นช่วงที่แบบรู้สึกแย่ๆทุกคนรู้สึกแย่นะแล้วมันเป็นเรื่องปกตินะที่คนเราจะยอมรับตัวเองว่าตัวเองรู้สึกแย่ตัวเองอยู่ใน moment อยู่ในเรื่อง เขาเรียกว่าอะไร ต้องคือรู้จักความรู้สึกของตัวเองว่างั้นมันเป็นเรื่องธรรมดาเพราะเราก็คือคนนะเรากลัวเราวิตกกังวลเรารู้สึกแย่เรารู้สึกซึมเศร้าเรารู้สึกอะไรก็แล้วแต่มันเป็นเรื่องธรรมดา เราเป็นคนแต่ในฐานะที่เป็นโค้ชเนี่ยต้องช่วย lift up เขาขึ้น ในทางที่ดีโดยการให้กำลังใจในการเชิดชูคือการแบบดึงเขาขึ้นแต่ไม่ใช่การช่วยเขาโดยการกดเขาลงคือ pressure เนี่ยการส่ง pressure คือกดดันเข้าไปเนี่ย หลายคนรับไม่ได้นะคะมันจะมีแค่ปีเปอร์เซ็นต์น้อยคนนะที่จะรับแบบ pressure ได้นะคะคือแต่ส่วนใหญ่คนเราก็คือคนมันก็มีความรู้สึกนึกคิดหรืออะไรเงี้ยรับไม่ได้นะคะคือ ไม่ใช่แค่รับไม่ได้ไม่ใช่ไม่คำว่ารับไม่ได้สิคือแบบ มันรับลำบากมากกว่าการสร้างแรงบันดาลใจ สร้างแบบดึงขึ้นนะคะ อันนี้ก็เลยเป็นเหตุผลให้มันดังแล้วก็ทีนี้มาช่วงที่ผู้กองเบนซ์มา แบบ จังหวะของผู้กองเบนซ์อาจจะเข้าแต่ว่าสไตล์ของผู้กองเบนซ์มันไม่เหมาะกับช่วงนี้นะคะ เขาคือมันที่จริงมันต้องคืออาจจะต้อง soft หน่อย เนี่ยก็เลยเป็นเกิดเป็นผลว่าทำไมผู้กองเบนซ์ก็เลยเป็นตกเป็นเป้าแล้วคนก็เลยแบบโอ้แบบเหมือนแบบทะลักอะทะลักแบบโอ้เหมือนถูกกดอะนะเรามีหลายอย่างที่ผู้กองเบนซ์พูดตรงแล้วก็พูดแรงนะคะแต่คนนะตอนนี้คนไม่ต้องการความแรงคนต้องการความอ่อนอันนี้อันตามที่ความเข้าใจตามนะคือการต้องการความอ่อนปลอบประโยนอะไรอันนี้อะไรเพราะว่า รอบข้างมันหนักเหลือเกินอะสิ่งรอบข้างมันหนักมากๆมากๆอะไรเงี้ย ถ้าเราคิดว่าเราเป็นเราอะ เราตอนที่เรากำลังเจออะไรหนักๆเราจะอยากให้คนมาว่ามันแรงๆมึงตื่นสิวะอะไรไหม เราคงไม่ชอบเราคงชอบเพื่อนที่มาบอกเราว่าเฮ้ยเป็นกำลังใจให้นะเดี๋ยวก็ผ่านเดี๋ยวเราก็ผ่านไปด้วยกันในแบบนี้นะคะนี่คือ แต่ว่าอย่างที่บอกตาม position ของหลักการตลาดของผู้กองเมนที่อยู่ position ตามที่แบบว่าต้อง ไปคือแบบแรงๆแรงๆตรงๆไง แต่ คนนั้นตอนนี้ยังรับเรื่องแบบ เนี้ย มัน sensitive นะคะนี่แหละแต่ก็เลย เล่าให้มาให้ฟังให้เข้าใจเลยตั้งแต่ความ แล้วทีนี้มาโยงว่าทำไมแต่เองไม่เรียกตัวเองว่าโค้ชไม่กล้าเรียกตัวเองว่าครูนะคะถึงแม้จะมีแต่จะมีนักเรียน พยายามนักเรียนเนี่ยพยายามเรียกแต่ว่าครูเรียกแต่ว่าครูหลายครั้งแต่แต้มก็บอกว่าเรียกแต้มว่าเป็นพี่เป็นน้องก็ได้เพราะว่าอะไร เพราะว่าแต้มเอง ตั้งเป้าคือ positioning ของแต้มเองคือการเล่าเรื่องคือการเล่า ประสบการณ์ให้ของให้จากที่ตัวเองมีนะให้ คนอื่นฟังให้ผู้ฟังได้ฟังแล้วก็เอาไปคิดตามเราไปเป็น แต่ไม่ได้บอกให้ทุกคนต้องเชื่อแต้ม แต้มเอาความรู้เอาประสบการณ์ที่แต้มมีมาถ่ายทอดให้ฟังแล้วจะเชื่อหรือไม่เชื่อเป็นของคนคนนั้นเองของผู้ฟังเองของทุกคนเองที่ฟังแต้มอยู่ แต่คนจะเกิดแรงบันดาลใจหลายคนก็จะชอบแต่หลายคนก็อาจจะไม่ชอบหลายคนก็ชอบผู้หญิงคนนี้มีสาระดีบางคนก็ชอบอีนี้วันเวอร์อะไรอย่างเงี้ย เราซึ่งเราไม่สามารถบังคับให้ใครมาชอบหรือไม่ชอบเรานะคะแต่ positioning แต้มก็คือแบบนี้แต้มบอกเลยว่าคือ แต้มก็เล่าไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะแล้วคือแต่สิ่งที่แต้มอยากให้คืออยากให้คนได้แรงบันดาลใจเพราะ บอกว่าจากจุดที่แต้มมาจนถึงนี้แล้วแต้มก็ไม่ได้เก่งไปกว่าใครนะ คือแต้มเริ่มมาจากศูนย์จากติดลบจริงนั้นจริงๆมีถึงขั้นตอนที่คือแบบว่าไปไหนไม่รู้จะทำอะไรคือแบบไม่มีเงินต้องยืม กู้หลายแสนแล้วก็มาต่างประเทศเนี่ยก็ไม่มีเงินติดตัวมาก็ยืมเข้ามาแล้วก็ดันไปต่อไม่ได้ก็ชีวิตก็หนักก็หน่วงเจอวิกฤตหลายรอบ 3-4 รอบเหมือนกันแล้วแต้มจะมาเล่าให้ฟังเรื่องวิกฤตชีวิตแต้มอีก แล้วแต้มก็อยากให้คนอื่นรู้ผู้ฟังเนี่ยฟังแล้วก็ไปฟังตามว่าวันนึงถ้าเราเจอชีวิตแบบแย่ๆเนี่ย มันเราก็ต้องผ่านไปได้นะคะแต้มเองบางครั้งตอนนั้นแต้มเคยคืออยากคิดฆ่าตัวตายคือแบบอะไรเงี้ยแต้มก็เล่าตามความเป็นจริงของแต้มนี่คือสิ่งที่แต้มว่าแต้มทำไมถึงว่าให้แต้มไปเป็นครูแต้มก็ไม่กล้าเรียกตัวเองว่าครู แต่แต้มอยากให้ หลายคนเนี่ยเรียกแต้มว่าเป็นพี่เป็นน้องกันมากกว่าเพราะว่าอะไรเพราะแต้มเองแต้มเป็นลูกสาวคนเดียวนะคะและแต้มไม่มีพี่สาวไม่มีน้องสาว แต้มเองเวลาต้องการความเข้าใจไหมว่าต้องการคำปรึกษาจากใครเนี่ย มันก็ยากแล้วก็แต้มเองก็ไม่ได้อยู่กับแม่อยู่กับครอบครัวพ่อแม่แต้มคือไม่ได้อยู่ด้วยกันมาตั้งแต่เด็กแล้วบางครั้งนะไปคุยกับผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ก็ไม่ได้ใช่ว่าจะเข้าใจบางครั้งเราต้องการพี่สาวหรือน้องสาวเราแชร์กันแต่ไม่มีพี่ไม่มีน้องนั่นคือจุด กดดันจุดบอดของแต้มมาตั้งแต่ เด็กอะไรเงี้ยแต้มก็อยากมีพี่สาวแต้มก็อยากมีน้องสาว อะไรเงี้ยมากกว่าแถมจึงอยากให้แบบให้คนเนี่ยเรียกแบบแต้มตอนนี้อายุ35เนาะแต้มก็เลยบอกแล้ว ถ้าใครอายุมากกว่านั้นจะเรียกแต้มว่าน้องก็ได้น้องแต้ม แล้วก็เรียกคนที่อายุต่ำกว่านั้นก็เรียกว่าพี่แต้มก็แค่นั้นเองแล้วก็ใครที่อายุเท่ากันก็เรียกแต้มธรรมดาเพราะว่า หนึ่งแต่แล้วก็เพราะอีกเหตุผลหนึ่งแต่อยู่อเมริกา แล้วอเมริกาเนี่ยคือฝรั่งเนี่ยเขาไม่มียศถาบรรดาศักดิ์ที่ต้องเรียกว่า คุณว่าคุณอะไรสูงๆหรือว่าอะไรเรียกอะไรแบบต่ำๆหรืออะไรอย่างนี้กว่า คือทุกคนคือเลเวลเดียวกัน คือ you and I คือเธอและฉันแค่นั้นเอง แต่มันก็เลยโอเค แต่ชอบแบบนี้มากกว่า คุณจะเรียกว่า คือใครจะเรียกแต่ว่าพี่แต่ก็ได้ถ้าอายุมากกว่าถ้าน้อยกว่าจะเรียกแต่ว่าน้อง จะเรียกว่าแต้ม หรือว่าจะคุณแต้มแล้วแต่เอาแต่ที่สะดวกนะคือมันคือวัฒนธรรมของไทยเราเอง แล้วก็มาบวกกับวัฒนธรรมฝรั่งเองมันก็พูดยาก แต่เอาที่คุณสะดวก เอาที่พี่น้องสะดวกแล้วกันอยากจะเรียกอะไรก็เรียกนะคะ นั่นคือ positioning ของแต้มนั่นแหละ positioning ของแต้มคือการเป็นพี่สาวเป็นน้องสาว เป็นคนที่อยากให้คนฟังเนี่ยได้เรียนรู้อะไรจากประสบการณ์ของแต้มแล้วเอาไปใช้แค่นั้นเอง นะคะ วันนี้ ก็ขอสรุปเลยแล้วกันว่า การที่เราจะไปรับ coaching จากใครก็ให้พิจารณา นะกันว่าเราจำเป็นไหมที่จริงการ coaching นะไม่จำเป็น นะถ้าสำหรับแต้มคือไม่จำเป็น แต่ว่า คือ ถ้าเราไม่ไหวเราอยากระบายอะไรเงี้ยเราต้องการช่วย เนี่ย เราก็สามารถขอความช่วยเหลือแบบนั้นได้นะคะแต่สิ่งที่ดีที่สุดแต่บอกว่า คนที่สอนเราได้ดีที่สุดก็คือตัวเอง นะแต่มันก็กลับย้อนมาเป็นอย่างเดิมคือจุดทุกสิ่งทุกอย่างต้องเริ่มด้วยที่ตัวเราเองมากกว่านะต่อให้ครูเก่งขนาดไหนโค้ชเก่งขนาดไหนเนี่ยแต่ถ้าเราไม่พยายามที่จะปรับปรุงตัวพัฒนาตัวเองหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยเรายังเป็นน้ำล้นแก้วน้ำเต็มแก้วเนี่ยไม่มีความคิดที่แบบว่าที่จะให้เราเติบโตมันก็ยากก็แค่นั้นนะคะทีนี้แต่สรุป อย่างที่บอกจะให้เราจะไปโคชชิ่งกับใครก็ต้องศึกษา คนนั้นเขาดีๆฟังหูไว้หู แล้วใครที่อยากจะไปโค้ชคนอื่นก็ต้องระมัดระวังแล้วก็ต้องไปเรียน ที่จริงแต่อยากจะคือต้องหมายถึงว่าต้องเข้าใจคนที่เรา คือตัวเองนะเก่งด้านไหนมีประสบการณ์ด้านไหน แล้วก็ เอาไปโค้ชไปสอนคนนั้นเนี่ยก็คือต้องระมัดระวังด้วยว่าแต่ละคนเนี่ยมีบุคลิกมีพื้นฐานมี พื้นฐานมี เขาเรียกว่ามีต้นทุนชีวิตไม่เหมือนกันจริงๆนะต้นทุนชีวิตคือต้นทุนเรื่องความรักต้นทุนเรื่องการเงินต้นทุนเรื่องความอบอุ่นไม่เหมือนกันแต่ละคนมีไม่เหมือนกันจริงๆหลายคนอาจจะว่า ต้นทุนของเราไม่เท่ากัน อาจจะคิดแค่เรื่องเงิน แต่แต้มสำหรับแต้มว่ามันไม่ใช่ ต้นทุนของเราอะ ไม่เท่ากันในเรื่องความรัก เรื่องความสัมพันธ์ เรื่องหลายคนอาจจะไม่เท่ากันเรื่องการเงิน แต่ครอบครัวอบอุ่น นั่นก็ถือว่าเป็นต้นทุนที่ดี แต่ต้นทุนสิ่งหนึ่งที่เราเท่ากันหมด นะคะ อันนี้แต้มอยากจะบอกไว้ แล้วก็จะขอจบด้วยคำนี้ ต้นทุนอย่างหนึ่งที่เราเท่ากันหมดทุกคน ก็คือ เรายังมีลมหายใจ เรายังมีความคิด เรายังมี จิตใจของเรานี่แหละที่จะสู้ต่อไป นี่คือสิ่งที่เรามี นะคะ นี่คือสิ่งที่เรามีต้นทุนเท่ากัน อย่ายอมแพ้อะไรง่ายๆ เพราะคิดคำว่าต้นทุนเราไม่เท่ากัน อย่างน้อยๆเราตื่นมาทุกวัน ขอบคุณตัวเอง ขอบคุณที่มีลมหายใจ ขอบคุณที่ ยังมีความคิดยัง มีแขนมีขา มีอะไรก็แล้วแต่มีความสามารถที่เราจะสู้ต่อไปได้ เราจะใช้ชีวิตของเราต่อไปได้ หรือเราจะช่วยคนอื่นต่อไปได้ นี่คือสิ่งที่แต้มทุกวันนี้แต้มตื่นมา และแต้มก็ขอบคุณตัวเอง นะคะ ขอบคุณที่มีข้าวกิน ขอบคุณที่ มี อินเทอร์เน็ต มี สวน มีอะไรที่แต้มเนี่ยที่มียังมีลมหายใจสามารถพูด สามารถแสดงออก สามารถคิดได้อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็สามารถถ่ายทอดให้คนที่ฟังแต้มได้เช่นกันนะคะ นี่คือสิ่งที่แต้มอยากขอบคุณ แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามแต้มมาตั้งแต่ตอนต้น ฟังคลิปมาตั้งแต่ตอนต้นจนจบ แต้มก็คือแต้มแบบนี้แหละ แต้มก็อยากเป็นพี่สาว อยากเป็นน้องสาว หรือแต้มก็เป็นคนที่ อยากสร้างประโยชน์อะไรให้สังคมแค่นั้นเองนะคะ ขอบคุณมากทุกคนที่ติดตามชม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า อยากให้แต้มทำเรื่องอะไร อยากฟังความคิดแต้มสไตล์ไหนอะไรเงี้ย สามารถคอมเมนต์ได้เลย แล้วเจอกัน บ๊ายบาย ที่อเมริกา แต้มเองก็ใช้ชีวิตกับแจม โอเค สะดวก คือแบบหมายถึงว่า เราก็ใช้ชีวิตอย่างไม่ประมาทนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ส่งกำลังใจมาให้ตลอดเรื่องโควิดเรื่องอะไรเงี้ย แต่ เราเองก็พยายามใช้ชีวิตแบบว่ารู้มีสติไม่ประมาท แล้วก็พึ่งตัวเองมากที่สุดเท่าที่ทำได้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า again สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
Yeah, baby girl. Yeah, baby girl. Yeah, baby girl. Yeah. I love you, baby girl.